ในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวไขควงไฟฟ้าหรือว่าไขควงคลัตช์กันบ้าง โดยปกติแล้วเราก็จะรู้จักสว่านเนาะก็เอาไว้ใช้สำหรับในงานเจาะ แล้วก็ไขควงกระแทกนะครับเอาไว้ใช้สำหรับในการยิงสกรูขันน็อตอะไรพวกนี้ แต่มันยังมีตัวสว่านคลัตช์หรือว่าสว่านไฟฟ้าตรงนี้อยู่ ซึ่งตรงนี้ก็มาไว้สำหรับในงานขันโดยเฉพาะเลย ซึ่งก็เป็นงานขันที่เน้นความละเอียดมากๆ เช่นในงานประกอบเฟอร์งานซ่อมพัดลมซ่อมแอร์หรือแม้กระทั่งเอาไว้ซ่อมในงานยิงเฟรมรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน หรืองานประกอบคอมก็ยังสามารถทำได้ด้วยความละเอียดของมันที่ขันได้เบาและก็ตั้งได้แม่นยำมากๆ ซึ่งปกติไขควงไฟฟ้ามันก็จะมีหลายแบบเนาะมีประมาณ 3 แบบหลักๆที่เห็นกันนะครับก็คือแบบไขควงไฟฟ้าที่เป็นแท่งนะครับกดแล้วมันก็จะทำงานนะหรือว่าเป็นแท่งเล็กๆที่เอาไว้ซ่อมอุปกรณ์ประกอบคอมอะไรพวกนั้นก็จะเห็นกันอยู่หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบปืนเล็กๆนั่นเองนะครับและก็อีกแบบที่เรามาให้ชมวันนี้ก็จะเป็นแบบสว่านซึ่งก็จะมีเทคโนโลยีหรือว่าฟังก์ชันจัดเต็มมาให้เลยสำหรับในงานขันของไขควงคลัตช์นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ที่เราเอามารีวิวให้ชมก็จะมี 2 รุ่นด้วยกัน ก็มาดูในฝั่งของ Makita นะครับ ตัวนี้ก็เป็น DF023D ส่วนใน Dewalt ก็จะเป็น DCF601 ถ้าเทียบในเรื่องของราคาก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่ง Makita จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่านะ ส่วน Dewalt อยู่ประมาณ 2,000 กว่า ซึ่งจะห่างกันนิดนึง อันดับแรกเลยขอขึ้นสเปคกันให้ชมกันก่อนเลยนะครับ ก็คือตามนี้นะ คู่นี้ก็ให้มาเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านเหมือนกันทั้งคู่นะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ตัวไขควงคลัตช์กันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเรามาดูในเรื่องของขนาดตัวหรือว่าขนาด dimension ของเครื่องกันเลยดีกว่านะ เท่าที่ดูนะครับได้ชัดเลยว่า Makita จะมีขนาดที่เล็กกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความยาวนะครับ สั้นกว่า DeWalt เล็กน้อยนะ หรือว่าขนาดของห้องมอเตอร์นะครับ ตัว Makita ก็จะดูเล็กกว่าทั้งหมดเลย ก็ในส่วนของน้ำหนักใกล้เคียงกันมากๆเลยครับ ถ้าไม่รวมแบตเตอรี่เท่ากันเลยนะครับ ถ้าน้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ ตัว Makita ตัวนี้ก็จะเบากว่า DeWalt อยู่เล็กน้อยด้วยแบตขนาด 4 แอมป์น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,065 กรัมก็คือ 1 กิโลกว่าๆไม่ถึง 1 กิโล 1 กรัมนะ ส่วนน้ำหนักของ DeWalt นะครับ ถ้ารวมกับแบตเตอรี่ขนาด 5 แอมป์ที่ใส่อยู่ตอนนี้นะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 1,129 กรัมนะครับหรือว่า 1 กิโลกับอีก 1 ขีดกว่าๆนะครับประมาณนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของการออกแบบดีไซน์นะ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเทียบกับตัวไขควงหรือว่าสว่านทั้งคู่จะมีขนาดที่สั้นกว่ามากๆเลย และที่สำคัญก็คือขนาดที่เล็กมากๆ เพราะว่าตัวไขควงคลัตช์เราต้องการเข้าถึงพื้นที่ที่แคบแล้วก็จำกัดได้ดีอยู่แล้ว ซึ่ง Makita ก็จะสังเกตเห็นว่ารูปร่างหน้าตาคล้ายกับพวกไขควงกระแทกเลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้ามจับหรือว่าห้องมอเตอร์ก็ตาม แต่ที่ตัดออกไปก็คือช่วงหัวนะครับ ก็จะมีแค่ช่วงตัว ปรับคลัตช์เท่านั้นนะแล้วก็หัวจับดอกขนาด 1/4 แบบนี้ ส่วนทางด้าน DeWalt ก็เหมือนกันนะครับก็จะแทบจะคล้ายกับตัวไขควงกระแทกเลย ไม่ว่าจะเป็นด้ามจับนะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ DeWalt อยู่แล้วนะครับที่ให้ด้ามจับมาเป็นแบบนี้นะมอเตอร์นะครับหรือห้องมอเตอร์ขนาดตัวก็จะคล้ายๆกับตัวไขควงกระแทกเลย ส่วนหัวก็เหมือนกันครับก็จะมีแค่ตัวส่วนของการปรับคลัตช์และพร้อมกับหัวจับดอกขนาด 1/4 เหมือนกัน ถัดมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัวหัวจับดอกไขควงนั่นเองทั้งสองตัวนี้ให้มาไม่เหมือนกันนะครับ Makita ยังคงเป็นแบบปกติอยู่นะครับก็คือเวลาสวมดอกต้องดึงช่วยแบบนี้ อย่างนี้เห็นไหมซึ่งเวลาเสียบเข้าเลยมันจะไม่เข้า เรายังคงต้องดึงนะครับ แล้วก็กดเข้าไปลักษณะแบบนี้อยู่ แบบนี้ ส่วนของ DeWalt ผมชอบมากหลายๆรุ่นของเขาก็จะเป็นแบบนี้กันหมดนะครับ ซึ่งสามารถสวมได้เลยปึ๊บ แบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาถอดออกเราก็สามารถดึงออกได้ ซึ่งมันค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ตอนดึงออกก็ยังคงต้องดึงอยู่นะ ไม่ใช่สามารถดึงได้เลย ก็ยังคงต้องดึงหัวแล้วก็ดึงออกแบบนี้ถัดมาที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือเกียร์ ถ้ามองจากทางด้านบนก็จะเห็นได้ว่า Makita ยังคงให้เกียร์มา2 speed อยู่นะ ในขณะที่ DeWalt จะไม่มีให้ ซึ่งนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป ข้อดีของ Makita ที่ผมลองดูก็คือเวลาเราเปิดเกียร์หนึ่งนะครับ เราสามารถคุมรอบที่ขันได้ต่ำๆอ่ะ ซึ่งมันเป็นข้อดีของไขควงคลัตช์อยู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะขันได้รอบที่ต่ำมากๆนะครับ เพื่อป้องกันการขันสกรูเพื่อให้มีความแม่นยำแบบมากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูอันนี้ผมเปิดไปที่เกียร์หนึ่งนะ เนี่ยแล้วผมจะเปิดให้มันหมุน เห็นไหมหมุนช้ามากนะครับ ซึ่งถ้าช้าขนาดนี้เราสามารถควบคุมการขันได้แบบ สบายๆอ่ะแม่นยำอ่ะหรือว่าถ้าผมต้องการเร่งแรงอีกนิดนึง ลงน้ำหนักสวิตช์กดลงไปหน่อย มันก็จะคุมง่ายขึ้นนิดนึง เวลาเรากดแรงสุด มันก็อาจจะยังไม่ขันแบบเร็วมากจริงๆนะ แต่ถ้าผมอยากขันที่รอบความเร็วสูงขึ้นนะครับ ใช้ในงานเจาะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไขควงคลัตช์มันสามารถเจาะได้อยู่แล้ว Makita ก็จะได้เปรียบในส่วนนี้ก็คือเปิดมาที่เกียร์2แต่ในความเร็วรอบในการขันรอบแรกฮะมันจะหมุนเร็วขึ้นจากเกียร์หนึ่งแล้วนะ เห็นไหม ถ้าสังเกตนะครับ ผมสามารถกดได้แรงสุดแบบนี้ได้เลย ในส่วนของ DeWalt ก็จะไม่มีเกียร์มาให้นะ ก็สามารถควบคุมความเร็วรอบได้ที่สวิตช์กดได้เลย ซึ่งมันก็สามารถทำความเร็วรอบต่ำๆได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตดูอันนี้คือรอบต่ำสุด เห็นไหม มันจะหมุนได้ช้ามากๆ นี่คือข้อดีของสว่านคลัตช์นะครับ เนี่ยถ้าผมต้องการเร่งความเร็วอีกก็สามารถคุมที่สวิตช์ได้เลย ซึ่งในการควบคุมสวิตช์กดของทั้ง 2 ตัวนี้สามารถมีแบบหลายระดับมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองนับกันเล่นๆจากตัว DeWalt เลยละกันนะครับ 1 นะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ประมาณ 16 17 ระดับกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเยอะมากนะ มาดูในฝั่งของ Makita บ้างนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 15 16 7พอๆกันเลยครับประมาณ 17 ระดับนะ Makita จะนับยากหน่อยเพราะช่วงแรกสวิตช์ของเขามันจะเดินค่อนข้าง smooth นะครับซึ่งมันจะไม่แบบเป็นขั้นเหมือนตัว DeWalt มันจะรู้สึกได้ชัดเจนกว่านะถัดมานั่นก็คือในส่วนของคลัตช์นั่นเองในคลัตช์ของ Makita ให้มาถึง 20 ระดับนะครับโดยการปรับก็หมุนนะครับใช้ตัวแหวนปรับซึ่ง feeling ในการปรับผมรู้สึกว่ามันปรับได้ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะแล้วก็ตัวการลื่นตรงเนี้ยของ Makita มันจับแล้วก็ยังรู้สึกว่าลื่นมืออยู่แต่ก็ปรับได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่มันยังแข็งกว่านะครับถ้าเทียบกับตัว DeWalt ตำแหน่งเนี้ยมันจะอยู่ที่ 20 ระดับนะครับแต่ถ้าเราปรับไปสุดก็คือเหมือนตัวสว่านนะครับสามารถปรับมาที่โหมดเจาะได้ก็คือมันจะตัดในเรื่องของคลัตช์ออกไปแล้วมันคือจะใช้แรงบิดสูงสุดของเครื่องนั่นเองข้อดีของมันเลยก็คือเอาไว้สำหรับในงานเจาะได้นั่นเองซึ่งในส่วนของ DeWalt นะครับก็รู้สึกว่าในการปรับคลัตช์จะแตกต่างจาก Makita อย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือผมชอบ feeling ในการปรับของมันนะมันปรับได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับดูดิผมบิดแค่นี้ แหวนปรับตรงนี้มันค่อนข้างจะใหญ่กว่า Makita และทำการลื่นมาได้ดีมากคือผมสามารถบิดปรับอย่างเงี้ยได้ง่ายมากนะครับซึ่งผมชอบ feel แบบนี้ เห็นไหมซึ่งตัว DeWalt จะให้มาทั้งหมดอยู่ที่ 15 ระดับนะครับแล้วก็ถ้าหมุนไปสุดก็คือในโหมด Max เหมือนกันอันนี้ก็จะตัดในเรื่องของระบบคลัตช์ออกไปเลยเช่นกันนะครับถัดมานะครับที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือในเรื่องไฟของ Makita นะครับเท่าที่ผมเห็นนะเป็นไฟแบบหลอดนะครับไม่แน่ใจว่าใช่ LED หรือเปล่านะก็จะให้มาเป็น 1 ดวงส่วนในทางของ DeWalt ก็แบบให้ไฟมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยก็คือเป็นไฟแบบ 3 ดวงทางด้านหน้าแบบนี้ซึ่งจะให้ความสว่างที่ชัดกว่ามากถัดมานะครับถ้ามองมาทางด้านล่างเนาะก็จะมี clip belt มาให้ 1 ตัวนะครับส่วน DeWalt ก็มี clip belt มาให้เหมือนกัน 1 ตัวมีประมาณนี้นะครับที่เหลือเราไปดูการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับว่าทั้งคู่จะเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานขันหรือว่างานเจาะนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งานแน่นอนครับใครที่เลือกซื้อตัว ไขควงคลัตช์ก็คือต้องการความแม่นยำของในการขันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดคลัตช์อะไรต่างๆนะครับหรือว่าความนิ่มของคลัตช์ทำได้ดีประมาณไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะลองขันกันให้ชมเลย ผมจะเริ่มไปที่ของ Makita ก่อนนะซึ่งผมจะปรับไปที่ คลัตช์ต่ำที่สุดของเขาเลยนะครับก็คือระดับ1เราจะเปรียบเทียบกันว่าคลัตช์ตัวไหนจะอ่อนกว่ากันนะครับดูกันที่ตัว Makita ก่อนเลยนะครับผมก็จะปรับไปที่ เกียร์2เลยละกันซึ่งในเรื่องของเกียร์มันจะไม่มีผลกับคลัตช์อยู่ละ นะครับลองกันที่ตัว Makita ก่อนนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม คลัตช์ค่อนข้างจะตัดแม่นยำกันมากนะคือเสมอกันเลยนะครับเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะสัก 4-5 ตัวแล้วกัน นี่อันนี้เริ่มสูงขึ้นมาหน่อย ก็จะเห็นได้ว่า2ตัวนี้เท่ากันนะนั่นในวันนี้อาจจะเป็นที่เนื้อไม้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็จะรู้สึกว่ามันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับซึ่งผมไม่ได้ปรับคลัตช์อะไรเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวลองดูฝั่งนี้กันบ้าง ผมไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรนะดูดิ2ดอกแรกนะครับรู้สึกว่าจะเข้าลึกกว่านะ พอมา3ดอกก็จะรู้สึกว่ามันสูงกว่านะครับในส่วนของคลัตช์ มาดูกันที่ตัว DeWalt กันต่อเลย DeWalt ผมก็จะปรับไปที่ระดับที่1เหมือนกันนะครับก็คือต่ำสุดนะอ่อนสุดของคลัตช์ DeWalt เลยมาดูกันเปรียบเทียบกับ Makita นะครับ เดี๋ยวผมขันด้านหน้านี่เลยนะ ว้าว DeWalt แบบอ่อนแล้วก็ละเอียดมากๆดูดิ เนี่ย เจ๋งดีว่ะ เห็นไหมถ้าเปรียบเทียบกับ Makita จะสังเกตเห็นว่าคลัตช์ของ DeWalt ให้มาแบบเกียร์หนึ่งเนี่ยอ่อนมากจริงหมายความว่าถ้าเราขันพวกงานเกลียวที่มันมีโอกาสที่จะรูดหรือแตกได้ง่ายมากซึ่งในส่วนนี้ DeWalt ได้เปรียบแน่นะครับ เดี๋ยวผมลองตัว Makita อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เราปรับไปที่เกียร์2ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่เกียร์1ดูนะครับเผื่ออาจจะเป็นที่เกียร์ก็ได้ ลองเทียบกับตัว DeWalt นะ ก็ยังแข็งกว่านะครับ DeWalt อยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ปรับไปที่ระดับที่สูงสุดแล้วนะคือคลัตช์ของ Makita อยู่ที่20นะครับโดยผมก็จะใช้ในการขันสกรู ขนาด M10 ประมาณ3นิ้วนะครับลองขันดูนะว่าคลัตช์จะแข็งหรือว่าอ่อนกว่ากันประมาณไหนนะครับ Makita จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็เกือบจมนะครับแต่ก็ยังไม่จมนะคลัตช์ทำงานแล้ว เราลองอีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้นะครับในการยิงสกรูของ Makita ก็แข็งสุดก็จะได้อยู่ประมาณนี้ เห็นไหม เดี๋ยวลองดูในส่วนของ DeWalt กันบ้างนะครับ DeWalt ผมปรับไปที่15เลยนะของมันก็คือสูงสุดอยู่แล้ว ว้าว DeWalt รู้สึกว่าจะอ่อนกว่า Makita นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ เดี๋ยวลองขันอีกตัวหนึ่งครับ เนี่ยประมาณนี้มันตัดแล้วนะครับของ DeWalt นะซึ่งจะต่างกับ Makita มันก็แข็งกว่าอยู่แล้วตั้งแต่ระดับที่1จนถึง20ก็ยังรู้สึกว่ามันแข็งกว่านะครับแต่ในส่วนของ DeWalt ก็จะนิ่มกว่านะครับคือขันได้ประมาณนี้คัดตัดแล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่พอใจก็สามารถ ต่อไปได้อีกแบบนี้ก็อาจจะทรมานเครื่องอยู่นิดนึง แบบนี้ ถ้าต้องการระบบคัดที่ในระดับการขันสกรูประมาณนี้ดีกว่าแต่มันไม่ใช่ปัญหาอีกแล้วครับซึ่งเราสามารถปรับไปที่โหมด Max สุดนะถ้าใครไม่ซีเรียสในเรื่องของต้องการโหมดคัดอะไรนะครับอันนี้ผมปรับไปที่โหมด Max ของ DeWalt นะครับเดี๋ยวลองขันกันให้ชมเลย ขันได้จนสุดเลยเมื่อกี้เครื่องมันตัดก่อนนะผมเลยปล่อยสวิตช์ทันทีนะครับก็จะได้แบบว่าเห็นไหม แนบกับชิ้นงานได้พอดีแบบนี้เลยเดี๋ยวลองอีกรอบนึง อันนี้คือเครื่องตัดก่อนนะครับก็จะเห็นได้ว่า ประมาณนี้สำหรับขันสกรูในกำลังแรงบิดที่แม็กซ์สุดนะครับของ DeWalt ก็อยู่ได้ประมาณนี้คือมันจะจมได้พอดีเลยกับไม้ขนาดนี้กับสกรู ขนาด M10 3 นิ้วนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของ Makita กันบ้าง Makita ก็จะเป็น โหมด max สุดเหมือนกันนะครับก็คือปรับไปที่ โหมดในการเจาะตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะเทียบกับ DeWalt แล้วเป็นไงนะครับ อ้าว Makita ดูอันนี้ผมไม่ได้ปล่อยสวิตช์นะครับเครื่องตัดก่อน ซึ่งยังไม่จมเลยนะเครื่องตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนึง เช่ ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกันอย่างที่เราลองกันให้ชมนะก็จะเห็นได้ว่า คลัตช์แข็งกว่าแต่พอปรับมาที่โหมด max สุดของทั้ง2ตัวแล้วอ่ะ DeWalt กลับกำได้แรงกว่านะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า DeWalt ขันสกรูได้จมเลยในขณะที่ Makita ยังไม่จมนะยังลอยอยู่อ่ะหัวน็อตอ่ะนะครับถ้าเราต้องการขันจมมันก็ได้แหละนะครับแต่ว่าอันนี้ลองขันดูเปรียบเทียบประสิทธิภาพทั้ง2ตัวนะสรุปเลยก็คือในโหมดของคลัตช์นะครับ Makita นะเริ่มกันที่ระดับที่1ก็จะรู้สึกว่ามันแข็งกว่า DeWalt อย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งก็จากที่เราลองให้ชมนะพอมาในโหมดของที่20มันก็ยังแข็งกว่า DeWalt นะครับซึ่งจะขันได้สกรูเกือบจะจมเลยนะครับคลัตช์ตัดการทำงานทันทีพอในส่วนของ DeWalt นะครับ DeWalt คลัตช์ค่อนข้างจะนิ่มนะถ้าเราปรับไปที่เกียร์1จากที่ลองให้ชมนะครับซึ่งมันค่อนข้างจะนิ่มกว่า Makita มากอยู่พอสมควรเลยแต่พอมาปรับมาที่15นะครับก็คือคลัตช์สูงสุดของ DeWalt ก็ยังนิ่มกว่า Makita อยู่ทีนี้นะพอลองขันในโหมดที่ max สุดก็คือสุดกำลังของเครื่องอ่ะ DeWalt กับแรงกว่า Makita อยู่นะครับถ้าเทียบกับการขันสกรูตรงนี้นะก็จะเห็นได้ว่า DeWalt จมเลยนะครับในขณะที่ Makita ยังไม่จมแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับในส่วนของตรงนี้ทีนี้เรามาดูในความแม่นยำในการตัดของคลัตช์มันบ้างนะครับผมก็จะปรับไปที่ ค่าเดียวกันก็คือค่าที่3นะครับแล้วก็ลองยิงหลายๆตัวนะว่าระดับที่มันตัดความสูงของตัวสกรูจะเท่ากันหรือเปล่าโดยผมจะยิงทั้งหมด5ตัวนะครับเริ่มมาที่ตัว Makita ก่อนเลยนะ Makita ก็ปรับไปที่เกียร์2เลยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะเห็นว่า มี3ตัวที่เท่ากันอยู่นะครับซึ่ง2ตัวนี้ก็จะจมลึกไปกว่าเพื่อนนะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองตัว DeWalt ผมก็จะปรับไปที่ระดับที่3เหมือนกันนะครับ ซึ่ง DeWalt จะอ่อนกว่าอยู่นะก็จะสูงกว่านิดนึง แต่เรามาดูในความแม่นยำกันบ้างนะครับว่ามันจะตัดเท่ากันทุกตัวหรือเปล่า DeWalt ถือว่าทำได้แม่นยำกว่า Makita อยู่นิดนึงนะก็จะสังเกตเห็นว่าใกล้เคียงกันมากครับก็จะมีตัวสุดท้ายที่ลงไปลึกกว่านิดนึง ซึ่ง Makita ก็จะเห็นได้ว่า2ตัวนี้จะลงลึกไปกว่าอยู่นิดนึงนะซึ่ง3ตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าระยะที่สูงกว่าโอเคนะครับในโหมดขันในความแม่นยำหรือว่าคัดความแข็งความอ่อนนะครับก็สรุปว่าความแม่นยำอันนี้ก็จะเห็นได้อยู่แล้วนะว่า DeWalt ผมรู้สึกว่ามีความแม่นยำที่ดีกว่า Makita อยู่เล็กน้อยนะครับในส่วนของความนิ่มอย่างนี้ดีกว่าความละเอียดนะครับซึ่ง DeWalt ก็จะได้เปรียบในส่วนนี้อยู่นิดนึงนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นว่ามันอ่อนมากนะครับซึ่งขันลงไปนิดเดียวมันก็ตัดแล้วในเกียร์หนึ่งของคลัตช์ของ DeWalt นะครับถ้าเทียบกับ Makita ที่ยังคงแข็งกว่าอยู่นิดนึงทีนี้มาดูในส่วนของการใช้งานอย่างเช่นการประกอบคอมกันบ้างอันนี้ผมก็มีเคสคอมเก่านี้ก็มีสกรูให้ผมขันอยู่ประมาณนี้ถ้าเราใช้งานพวกไขควงนะครับมันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นมากกว่าที่เราใช้มือขันนะครับหรือว่าไขควงทั่วไปนะซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงถ้าคลัตช์ตัวไหนมีความละเอียดก็คือมันจะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเริ่มกันที่ตัว Makita นะอันนี้ผมก็จะปรับไปที่ต่ำสุดเลย Makita มันจะได้เปรียบในเรื่องของการปรับรอบได้ด้วยนะครับก็คือมันสามารถช่วยให้เราคุมสวิตช์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เนี่ยถ้าผมขันเข้าไป เห็นไหมแม้จะรู้สึกว่า Makita มันแข็งไปแต่ว่าถ้าใช้งานจริงมันกลับไม่รู้สึกว่ามันจำเป็นต้องใช้คลัตช์อ่อนขนาดนั้นนะ อันนี้ลองขันตัวนี้กันบ้าง ลองขันออกนะ ปึ๊บ พอจะขันเข้าไปนะครับ เห็นไหม มันก็ขันได้พอดีนะ พอมันเกิดแรงโหลดปุ๊บนิดนึงมันก็ตัดให้ทันทีเลย เนี่ยมันกลับไม่รู้สึกว่ามันแข็งมากนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ DeWalt กันบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนเนี้ย DeWalt มันนิ่มมากซึ่งก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจอย่างนี้ดีกว่าซึ่งเวลาเราขันที่พวกงานละเอียดมากๆอ่ะ มันค่อนข้างจะอ่อน เห็นไหม เนี่ยผมปรับไปที่ คลัตช์ต่ำสุดนะอันนี้ผมจะคลายออกยังคลายออกไม่ได้เลย ซึ่งมันอ่อนขนาดนี้เลยนะ ถ้าเป็น Makita ล่ะ Makita ขันออกได้นะครับเห็นไหมนี่ผมปรับไปที่คลัตช์หนึ่งเหมือนกัน ผมขอใช้ดอกอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกัน ไม่ออกนะปรับไปที่2ระดับที่3นะครับ นี่ก็เริ่มออกมาแล้วเห็นไหมซึ่งถ้าผมต้องการขันแบบ เฮ้ยกลัวเกลียวมันรูดผมก็สามารถปรับอ่อนๆได้ไปที่เกียร์หนึ่งเลย เห็นไหมมันนิ่มมากนะครับตัว DeWalt อ่ะในการขันแบบนี้ผมรู้สึก มันมีความมั่นใจว่างานเราจะไม่เสียหายแน่นอนอ่ะ อันนี้ยังไม่ออกอีกนะดูดิ แต่ผมเจอปัญหาคือนั่นแหละครับมันนิ่มเกินเวลาเราจะคลายออกอะไรซึ่งเราต้องปรับสูงแล้วต้องเวลาคลายเข้าก็ต้องมาปรับอีกอันนี้อาจจะรู้สึกว่าเป็นปัญหาหรือเปล่าอันนี้ต้องลองทบทวนดูนะ นี่เกียร์หนึ่งนะครับขันได้พอดีแต่พอผมจะขันตรงนี้ออก กลับไม่ออกนะครับผมก็ต้องมาปรับคลัตช์อีก อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหาในการใช้งานจริงหรือเปล่านะอันนี้ก็ลองทบทวนดู นี่เห็นไหม ไม่ออกนะครับต้องปรับหน่อยปึ๊บ เราก็ไม่จำเป็นต้องปรับไปที่เกียร์หนึ่งก็ได้เนาะ เราก็สามารถปรับไปที่สูง อย่างนี้ได้ แบบนี้นะครับในการใช้งานจริง คลัตช์ที่แข็งของ Makita ถามว่ามีผลไหมผมก็รู้สึกว่าถ้าใช้กับงานประมาณนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูในการใช้งานอื่นๆกันบ้างดีกว่า นอกจากมันจะเอาไว้ใช้ในงานขันสกรูได้แล้ว มันก็ยังสามารถเอาไปเจาะได้ในที่นี้คือมันไม่ได้เจาะดีเลยนะแต่ว่ามันสามารถทำงานได้เหมือนตัวสว่านเลยนะครับซึ่งเราก็จะปรับมาที่โหมด max สุดครับถ้าเป็น Makita ก็จะอยู่ในโหมดนี้ ซึ่งเราก็สามารถใช้ดอกที่เป็นก้านเฮกแบบนี้สามารถใส่ได้เลยนะซึ่งตัวนี้ก็เป็นดอกใบพายนะ ปรับไปที่ เกียร์2นะครับโหมดนี้ผมคิดว่า Makita น่าจะได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าในเรื่องของความเร็วรอบที่สูงกว่านั่นเองเวลาเราจะต้องการเจาะไม้พวกนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเจาะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในขนาดที่เป็นดอกใบพาย 20 มิลนะครับกับไม้หนา 20 มิลนะ เดี๋ยวลองตัว DeWalt กันบ้างนะครับ DeWalt นะครับก็ปรับไปที่โหมด Max เหมือนกันนะ เจาะได้สบายไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเดี๋ยวลองมาใช้ดอก Auger Bit กันบ้างนะครับซึ่งตัวนี้เป็นขนาด 22 มิล เห็นไหมเจาะได้เครื่องกำลังพอนะครับ เนี่ยนิ่มๆเลยนะ ลองตัว Makita บ้างนะครับ ทั้งคู่ทำงานได้นะครับในการเจาะเล็กๆน้อยๆขนาดนี้สบายโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะเพราะว่าหน้าที่หลักๆของไขควงคลัตช์มันก็จะเอาไว้ใช้ในงานขันสกรูเอาไว้ซ่อมพวกพัดลมแอร์แม้กระทั่งช่างไฟฟ้าน่าจะชอบนะครับพวกขันพวกตู้ไฟที่ต้องการความแม่นยำความละเอียดอย่างเงี้ยน่าจะดีมากๆเลยซึ่งถ้ามองในส่วนของไขควงคลัตช์หรือว่าไขควงไฟฟ้าแรงบิดพวกนี้แทบจะไม่จำเป็นเลยเพราะปกติเราจะใช้แค่ประมาณ 3 นิวตัน 4 นิวตัน หรือแค่ 8 นิวตันเท่านั้นนะครับสำหรับในงานขันน็อตขันสกรูนะซึ่งเราก็เปรียบเทียบกันให้ชมแล้วนะครับทั้งคู่ ซึ่งถ้าให้เลือกนะครับระหว่าง 2 ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 2 เรื่องหลักๆเนาะที่คนจะเลือกคือในเรื่องของขนาดตัวแล้วนะครับแน่นอนว่าขนาดเล็กยิ่งดี แล้วถัดมาคือในเรื่องของระบบคลัตช์นั่นเองที่เป็นหัวใจหลักก็คือมันนิ่มขนาดไหนแข็งขนาดไหนใช้งานได้ดีประมาณไหนซึ่งเราก็ลองทดสอบเปรียบเทียบให้ดูแล้วสำหรับ 2 ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะซึ่งหลายคนก็อาจจะมีตัวเลือกในใจอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็ได้ ทดสอบเปรียบเทียบให้ชมประมาณนี้ละกัน ใครอยากให้เราใช้งานเปรียบเทียบในลักษณะไหนนะครับ หรือว่าอยากให้เราจับคู่ตัวไหนกับตัวไหนกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ